ยูเครนยิงขีปนาวุธล่อนสตอมชาโด8ลูกใช้เครื่องบินSu-24 4ลำในการโจมตี2เป้าหมายซึ่งเกิดขึ้นที่คลังน้ำมันโนโวยักตินในเขตลาสตอฟและสนามบินสกายา ยูเครนถอนแค้นสำเร็จสตอมชาโด8ลูกถล่มยับSu-24บินถล่มสนามบินและคลังน้ำมันไฟลุกท่วม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับหลังจากรัสเซียโจมตีครั้งใหญ่เมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาดูเหมือนเป็นการโจมตีล่วงหน้าก่อนเทศกาลคริสต์มาสนั่นแหละครับตู 95 MS ถึง 10 ลำนะครับตู 160 อีก 2 ลำใช้ขีปนาวุธล่อน KH-101 35 ลูกท่านผู้ชมในการโจมตีมันสามารถสกัดกั้นได้ถึง 34 ลูกตกลูกหนึ่งนี่เลยครับ2ล้านเหรียญสหรัฐก็ประมาณ70ล้านบาทไทยค่าใช้จ่ายรวมๆในการโจมตีครั้งนั้น 2,000 ล้านบาทนะครับซึ่งถือว่ามันไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมกับผลที่ได้เพราะว่าการโจมตีในวันนั้นขีปนาวุธ35 ลูกถูกสกัดกั้นได้34 ลูกนี่แหละครับนั่นหมายความว่าการโจมตีขนาดใหญ่แทบไม่มีประสิทธิผลเพราะว่าความสำเร็จมันมีเพียง 3% เท่านั้นเองหลังจากนั้นตู 95 มันก็ทยอยบินกลับไปที่สนามบินทางฝั่งเอเชียของเราก็คือสนามบินยูเครนกานะครับส่วนหนึ่งมันก็บินไปลงจอดที่โอเลนยาซึ่งก็จะอยู่ทางตอนเหนือของรัสเซียติดกิดแถวสแกนดิเนเวียนเลยครับมันก็เลยมีรายงานนะครับเมื่อวานนี้มันมีรายงานการขึ้นบินของเครื่องบิน ตู 95 จากสนามบินโอเลนยาแห่งนี้เนี่ยนะครับไปบินลาดตระเวนกดดันนะครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่สแกนดิเนเวียท่านผู้ชมครับมีรายงานนะครับว่าเครื่องบินตู 95 ที่ขึ้นบินนี่แหละครับมันได้รับการคุ้มกันจากเครื่องบินSu-33 บินคุ้มกันตลอดเส้นทางและได้ทำการลาดตระเวนระยะไกลนะครับใกล้ชายแดนสหราชอาณาจักรอังกฤษนะครับและก็พื้นที่สแกนดิเนเวียโดยมีเครื่องบินสกัดกั้นของชาตินาโต้เนี่ยนะครับคอยติดตามก่อนหน้านี้ตู 160 มันก็บินลาดตระเวนในพื้นที่แถบนี้นะครับกินเวลายาวนานถึง 11 ชั่วโมงนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายน ต่อจากนั้นมันก็มีรายงานการขึ้นบินของตู 22M3 นี่แหละครับที่พกขีปนาวุธ KH-32 ติดท้องมาด้วยนะครับลาดตระเวนในพื้นที่ทะเลบอลติก พุ่งหน้าพุ่งเป้าไปที่โปแลนด์ท่านผู้ชมมันก็เลยทำให้พื้นที่แถบนี้เนี่ยนะครับต้องใช้เครื่องบินสกัดกั้นมีรายงาน ซาบ39นะครับของสวีเดนขึ้นบินสกัดกั้นรวมถึงมีรายงานเครื่องบิน F-35 นะครับขึ้นบินสกัดกั้นได้เพราะว่ามันมาด้วยขีปนาวุธนี่แหละครับพกติดตัวมาด้วยการบินลาดตระเวนและพกอาวุธมาด้วยนี่แหละครับมันสร้างความเขย่าขวัญให้กับชาติยุโรปเหมือนกันนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการบินลาดตระเวนกดดันชาติยุโรปก่อนหน้านี้จนมาถึงเหตุการณ์ล่าสุดตู 95 MS นี่แหละครับก็ขึ้นบินลาดตระเวนอีกครั้งตอนนี้เรียกได้ว่าในพื้นที่ยุโรปทะเลสแกนดิเนเวียทะเลบอลติกนี่แหละครับเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียทั้ง3รุ่น3แบบขึ้นปฏิบัติการบินลาดตระเวนพร้อมกันแล้วแหละครับเรียกได้ว่าระยะเวลาห่างกันนี่แหละครับในช่วง2เดือนมีการขึ้นบินลาดตระเวนครบทั้ง3รุ่นนะครับรวมถึงมีรายงานมิก31ก็บินไปป้วนเปี้ยนกดดันทำให้ระบบนะครับเตือนภัยของโปแลนด์ดังขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนเหมือนกันนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ตอบไม่ได้ว่ารัสเซียคุกคามยุโรปมากมายขนาดไหนท่านผู้ชมลองตัดสินใจเอาดู นอกจากนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ไม่ใช่มีเฉพาะตู 95 นะครับท่านผู้ชมมันยังมีรายงานที่ทะเลบอลติกมีรายงานของเครื่องบินโปแลนด์นี่แหละครับเครื่องบินสกัดกั้นเพราะว่ามันมีรายงานเครื่องบินนะครับบินลุกล้ำน่านฟ้าออกมาจากทางฝั่งของเบลารุสมันก็เลยทำให้เครื่องบินโปแลนด์นี่แหละครับต้องขึ้นบินสกัดและครับและบังคับให้เครื่องบินสอดแนมเหล่านี้นี่นะครับกลับเข้าไปในพื้นที่ของเบลารุสซึ่งดูเหมือนมันก็ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นมีเฉพาะการโจมตีด้วยสายตาของนักบินโปแลนด์นี่แหละครับทำให้นักบินลาดตระเวนจากที่มาจากทางฝั่งเบลารุสนี่แหละครับต้องล่าถอยออกไป ในขณะเดียวกันทางฝั่งของยูเครนก็ดูเหมือนมีการขึ้นบินเพื่อเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสเหมือนกันท่านผู้ชมเหมือนที่ทางฝั่งรัสเซียนี่แหละครับพยายามกดดันชาติต่างๆในยุโรปไปทั่วแต่การขึ้นบินครั้งนี้ของเครื่องบินยูเครนไม่ใช่การบินลาดตระเวนท่านผู้ชมครับแต่มันเป็นการขึ้นบินโจมตีรัสเซียโดยตรงเลยไม่ต้องอ้อมค้อมอีกแล้วท่านผู้ชมครับมันขึ้นบินด้วยเครื่องบินซู 24 ถึง 4 ลำพกขีปนาวุธไปด้วย8ลูกนั่นหมายความว่า1ลำนี่เลยครับมันพกขีปนาวุธไปด้วยลำละ2ลูกการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นในดินแดนของรัสเซียถือว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดทางฝั่งของทางฝั่งยูเครนเพราะว่ายูเครนนี่แหละครับก็มีเครื่องบินจำกัดมีเครื่องบินทางยุทธวิธีเท่านั้นในการโจมตีไม่มีเครื่องบินขนาดใหญ่เครื่องบินทางยุทธศาสตร์อย่างเช่นตู 95 ตู 160 ตู 22M3 เหมือนทางฝั่งรัสเซียการขึ้นบินของเครื่องบิน4ลำนี่แหละครับพร้อมกับขีปนาวุธ8ลูกนี่แหละครับมันถือว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของยูเครนซึ่งเกิดขึ้นจากการใช้เครื่องบินซู 24 นี่แหละครับถึง4ลำและก็พกพาไอ้เจ้าขีปนาวุธของยุโรปสตอมชาโดไปด้วยสตอมชาโดนั้นเป็นการพัฒนาขีปนาวุธร่วมกันระหว่างอังกฤษฝรั่งเศสและดูเหมือนสตอมชาโดนี่แหละครับมันถูกส่งมาให้ยูเครนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีรายงานจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะครับว่าสหราชอาณาจักรได้ส่งมอบขีปนาวุธล่อนโจมตีระยะไกล ABDA Storm Shadow ชุดเพิ่มเติมให้แก่ยูเครนโดยไม่มีการเปิดเผยจำนวนนะครับเพื่อรักษาสมรรถนะในการโจมตีระยะไกลตลอดฤดูหนาวโดยยูเครนเนี่ยครับก็มีการใช้โจมตีขีปนาวุธ Storm Shadow นี่เลยครับจากเครื่องบินทิ้งระเบิด Su-24M ซึ่งมันก็เป็นเครื่องบินดัดแปลงขีปนาวุธส่งมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนและดูเหมือนเพิ่งจะเริ่มนำมาใช้งานในเดือนธันวาคม โดยมีรายงานนะครับเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชม 25 ธันวาคมกองทัพอากาศยูเครนนี่นะครับได้ปฏิบัติการโจมตีด้วยขีปนาวุธล่อนสตอมชาโดต่อโรงงานผลิตน้ำมันนะครับโวชาสกินนะครับโนโวชากินในเขตปกครองลอสตอฟของรัสเซียได้สำเร็จลอสตอฟมันก็อยู่ติดพื้นที่นะครับยูเครนด้านตะวันออกต่อจากแถวลูฮันโดเนตออกไปนี่แหละครับก็เป็นซึ่งพื้นที่ รัสเซียยึดครองอยู่ท่านผู้ชมครับการขึ้นบินโจมตีในพื้นที่แถบนี้มันไม่ได้ง่ายนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียนำมาวางกำลังไว้พื้นที่แถวนี้อย่างหนาแน่นเพราะว่ารัสเซียไม่สามารถนำระบบป้องกันไปวางได้ทั่วประเทศนี่เลยครับมันจึงต้องมาวางไว้ประชิดชายแดนรวมถึงในพื้นที่ที่ยึดครองได้เพื่อกดดันไม่ให้ยูเครนนี่เลยครับใช้เครื่องบินรบโจมตีเข้าไปได้มากกว่านี้รวมถึงสกัดกั้นโดรนและขีปนาวุธจากทางฝั่งของยูเครนได้แต่ดูเหมือนการสกัดกั้นถ้าเป็นโดรนนี่เลยครับมันคงไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ถ้าจะมีการใช้งานในเรื่องของขีปนาวุธต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าเป็นเครื่องบินหรือว่าขีปนาวุธนี่แหละครับมันก็จะมีมูลค่าเท่าๆกันส่งคุณค่ามากกันเพราะว่าจะเอาระบบที่มีอยู่นี่แหละครับไปโจมตีโดรนที่บินวันเป็นร้อยๆลำฝ่าด่านฝ่าแนวชายแดนไปมันก็คงหมดภายในไม่กี่วันเพราะนั้นการโจมตีที่เกิดขึ้นนี่แหละครับถ้าเผื่อจะมีการใช้งานระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียมันจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่ทรงคุณค่าอาวุธที่ทรงคุณค่าพอๆกัน ท่านผู้ชมครับปฏิบัติการโจมตีด้วยเครื่องบินSu-24ของยูเครนเมื่อวานนี้มันมีเส้นทางการใช้งานการบินที่เกิดขึ้นอยู่2เส้นทางโดยเส้นทางประมาณของขีปนาวุธล่อนสตอมชาโดที่ยูเครนใช้ในการโจมตีเมื่อวานนี้มีการใช้ขีปนาวุธทั้งหมด8ลูกท่านผู้ชมครับโดยคาดว่ายิงจากเครื่องบินSu-24 2ลำจากพื้นที่เมืองคิลิลินะครับในดะนิโปรเปตรอฟและก็อีก2ลำSu-24อีก2ลำที่ใช้พื้นที่สโลเวียนนี่ครับในภูมิภาคโดเนตเป็นจุดปล่อยมีการบันทึกการตกของขีปนาวุธ2ลูกนั่นก็คือการไปกระทบเป้าหมายที่โรงกลั่นน้ำมันนะครับโนโวซาคสตินในเขตลอสตอฟส่วนอีก6ลูกนี่แหละครับที่คาดว่ามันถูกสกัดกั้นนั้น2ลูกถูกสกัดกั้นได้ในพื้นที่เคอร์ซอน2ลูกนี่แหละครับถูกสกัดกั้นในโลฮันและอีก2ลูกดูเหมือนถูกสกัดกั้นได้ในพื้นที่ทะเลอาซอฟนั่นหมายความว่าระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียที่มีอยู่หนาแน่นตามแนวบริเวณชายแดนนี่แหละครับยังสามารถจัดการขีปนาวุธล่อนที่มีประสิทธิภาพของชาติตะวันตกได้โดยเฉพาะจัดการสตอมชาโดนี่แหละครับนั่นก็กลายเป็นหน้าที่ของโดรน นะครับหน่วยปฏิบัติการของโดรนยูเครนต่อไปที่จะจัดการระบบป้องกันภัยอากาศต่างๆเหล่านี้ที่ยังมีอยู่หนาแน่น ท่านผู้ชมครับถ้านับความสำเร็จในการใช้ขีปนาวุธล่อนสตอมชาโด8ลูกทะลุเป้าหมาย2ลูกนี่แหละครับมันก็นับเป็นความสำเร็จ 25% ซึ่งมากกว่าการโจมตีของรัสเซียที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 รัสเซียโจมตีครั้งนั้นใช้ขีปนาวุธล่อน 35 ลูกสกัดกั้นได้ 34 หมายความว่าสำเร็จเพียงลูกเดียวนั่นก็คือคิดเพียง 3% เท่านั้นจากการโจมตีครั้งล่าสุดสำหรับพื้นที่การสกัดกั้นเนี่ยแหละครับมันก็เกิดขึ้นในดินแดนที่รัสเซียยึดครองทั้งหมดนั่นหมายความว่าระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียในพื้นที่แถบนี้ยังมีหนาแน่นมันก็เลยเป็นหน้าที่ของโดรนยูเครนที่จะต้องจัดการต่อไปปัจจุบันในการใช้ขีปนาวุธล่อนที่ยูเครนใช้งานนี่แหละครับมันก็จะมีสตอมชาโดที่ได้รับจากทางฝั่งอังกฤษฝรั่งเศสนะครับแล้วก็รวมถึงสกาฟ EG นะครับขณะที่เป็นของทางฝั่งยูเครนที่ผลิตเองนี่แหละครับมันก็จะมีฟามิงโก FP5 นะครับฟาฟิงโก FP5 มีการใช้งานล่าสุดดูเหมือนมีการยืนยันนะครับว่าทางฝั่งของเซเลนสกี้ระบุนะครับว่าการใช้งาน 5 ลูกนี่แหละครับมันทะลุเป้าหมาย 1 ลูกนั่นก็คือ 20% นะครับของความสำเร็จซึ่งมันก็มากกว่าทางฝั่ง KH-101 ของรัสเซียที่มีการใช้งานล่าสุดนี่แหละครับที่มันมีความสำเร็จเพียง 3% เท่านั้นเอง ด้วยเทคโนโลยีของ FP5 Flamingo นั้นมันก็เป็นเทคโนโลยีพื้นๆนี่แหละครับไม่ได้มีความพิเศษมากมายอะไรแต่มันก็สามารถฝ่าระบบป้องกันของรัสเซียแล้วที่วางอยู่หนาแน่นตามแนวชายแดนได้เราก็พอมองเห็นแล้วแหละครับว่าประสิทธิภาพของระบบป้องกันรัสเซียนั้นมันมีมากน้อยแค่ไหนแม้แต่ฟลามิงโกเทคโนโลยีดาดๆพื้นๆทั่วไปนี่แหละครับยังมีความสำเร็จถึง 25% ขณะที่ขีปนาวุธ KH-101 ไม่สามารถฝ่าระบบป้องกันของทางฝั่งยูเครนได้มีความสำเร็จเพียง 3% เท่านั้นเอง สำหรับแถลงการของ กองบัญชาการทหารสูงสุดยูเครนเมื่อวานนี้ระบุนะครับว่ายูเครนได้ดำเนินการโจมตีระยะไกล2ครั้งแยกกันภายในรัสเซียโดยมีเป้าหมายที่สนามบินทหารนะครับและเกาะโรงกลั่นน้ำมันที่ลอสตอฟ ซึ่งในการโจมตีครั้งแรกจากขีปนาวุธ1ใน8ที่ประสบความสำเร็จนี่แหละครับกองทัพยูเครนได้ไปโจมตีสนามบินคานสกายาใกล้เมืองไมคอฟนะครับของกองบัญชาการทหารสูงสุดระบุนะครับว่าเป้าหมายถูกโจมตีและเกิดระเบิดไฟไหม้ขึ้นในบริเวณภายหลังการโจมตีนั่นหมายความว่าการโจมตีสนามบินคานสกายานี่แหละครับมันประสบความสำเร็จและขีปนาวุธอีกลูกหนึ่งนะครับจาก8ลูกที่ยิงประสบความสำเร็จเมื่อวานนี่แหละคือการไปโจมตีนะครับโรงกลั่นน้ำมันที่ รอสตอฟท่านผู้ชมครับขณะที่ความสำเร็จในการโจมตีสนามบินคานสกายาเนี่ยครับระยะห่างมันอยู่ไกลถึง500กิโลเมตรนั่นหมายถึงว่าประสิทธิภาพการโจมตีนี่แหละครับมันเข้าไปในระยะไกลลึกเข้าไปมากเรื่อยๆขณะเดียวกันความสำเร็จในการโจมตีลูกหนึ่งของขีปนาวุธสตอมชาโดเมื่อวานนี้มันไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันโนโวซาร์สตินในภูมิภาครอสตอฟของรัสเซียมันทำให้เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่นะครับภาพถ่ายวิดีโอนี่เลยครับมันแสดงให้เห็นนะครับควันหนาทึบพวยพุ่งขึ้นเหนือสถานที่เกิดเหตุซึ่งเผยแพร่โดยช่องเทเลแกรมรัสเซียนะครับซึ่งมันก็ถูกจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธสตอมชาโดของยูเครนดังกล่าวนับเป็นการส่งสุขวันคริสต์มาสต่อระบบการปกครองของปูตินที่ภายหลังเนี่ยเลยครับมีความพยายามจะหยุดยั้งการโจมตีซึ่งกันและกันในช่วงวันคริสต์มาสแต่ดูเหมือนปูตินไม่ตอบสนองท่านผู้ชมกลับขึ้นบินส่งเครื่องบินกดดันในยุโรปรวมถึงพื้นที่แถบทะเลบอลติกหลายพื้นที่นะครับเลยทำให้ยูเครนเนี่ยนะครับต้องขึ้นบินSu-24โจมตีซะเลยเละจนไม่เหลือในการโจมตีครั้งล่าสุดครับท่านผู้ชม รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ